จ๋าว่าไงลูกอุ้ย เด็กน้อยคนนี้น่ารักที่สุดเลยทองหยดของแม่นี่ ดูนะคะอ้อนแม่นอนอ้อนแม่ สองสาวของเราอุ้ย ตะมุตะมิน้อย หยอกกันเบาๆนะลูกหยอกกันเบาๆเมื่อกี้นอนอ้อนเล่นหูเล่นตากับแม่ค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเนี้ย ถึงจะซนแต่ก็น่ารักค่ะ เด็กน้อยคนเนี้ย กินก็เก่งอ้อนก็เก่ง ซุกซนก็เก่งใช่ไหมลูกฮะ ว่ายังไงลูกแพรบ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  ชอบจังเลยท่าเนี้ยแพรบแพรบแพรบเนี่ย ชอบเลียลิ้นแพรบแพรบแพรบเนี่ยเราเนี่ย เนี่ยค่ะความซุกซนของเด็กน้อยสองคน เขาน่ารักได้ตลอดค่ะ ทองจันทร์กับทองหยด เบาลูกเบาเล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆหยอกกันเบาๆหยอกกันเบาๆนะลูก หนูมาอ้อนแม่แม่ค่ะนะลูกนะ หนูทองหยดมาอ้อนแม่แม่ค่ะ ดูลีลาหนูอ้อนก่อนนะคะ อ้อนให้ใจละลายไปเลยลูก อ้อนให้แม่แม่ใจละลายไปเลยลูกสาวแม่นี่ หนูน่ารักพอไหมคะ ท่านี้น่ารักพอไหมคะแม่แม่คะลูกนะ ดูลีลาของนาง ดูแต่งตัวดู เท้ายันเสาอีกโอ้โห ต้องยันเสาไว้เลยใช่ไหมลูก ต้องยันเสาไว้เลย มันจะได้ถนัดในการแต่งตัว บางทีแม่กิ่งก็เห็นเขาแต่ละท่าแต่ละอย่างที่เขาทำก็อดขำไม่ได้ค่ะ แม้กระทั่งเวลาที่เขาร้องเรียกจะกินเพราะเวลาเขาจะกินเขาจะไม่เหมือนใครเขาจะ ร้อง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 แล้วก็แบบอ้อน บางทีเห็นเขายังขำ คนอื่นไม่เป็นอย่างเขาค่ะมีเขาคนเดียวอะที่ ลีลาเยอะ ลีลาเยอะตั้งแต่เด็กใช่ไหมลูก มานอนบนกรงค่ะพอดีแม่เขาอยู่ในกรง แม่กิ่งต้องเอาแม่เขาไว้ในกรงไม่งั้นแม่เขาไม่ได้กินอาหาร เพราะว่าถ้าเอาไว้ให้ข้างนอกอ่ะลูกๆจะไปแย่งกินหมด ก็เลยถ้าจะให้เขากินอาหารต้องให้เขาอยู่ในกรง เขาถึงจะได้กิน สวยแล้วลูก สวยแล้วลูกแค่นี้หนูก็สวยแล้ว นี่ค่ะ ทองจันทร์ละลูกโอ้ทองจันทร์ง่วงอีกแล้ว ทองจันทร์ง่วงอีกแล้วเหรอลูก นี่ค่ะ แม่ทองมาอยู่ในกรงกินอาหารหรือยัง ฮะแม่ทองมากินอาหารหรือยังลูก แม่ทองเพิ่มกินไปแล้วแม่ทองมายังไม่ยอมกินเดี๋ยวนี้แม่ทองมาเขาจะไม่ค่อยกินอาหารเปียกค่ะ แม่ทองมาเขาจะกินอาหารเม็ดซะส่วนใหญ่ แม่กิ่งจะไม่ค่อยให้อาหารเขา ตอนเย็นแม่กิ่งจะให้อาหารเขาแค่ตอนช่วงเช้าสำหรับอาหารเปียกของแม่ทองมา แต่เขาก็จะไม่ค่อยกินค่ะส่วนมากก็ เสร็จทองหยดหมด ดูอะไรอีก รอเฝ้าใช่ไหมรอเฝ้าอาหารใช่ไหมเนี่ย สงสัยอาหารที่ของแม่ทองมาก็คงจะเสร็จทองหยดค่ะเพราะว่าแม่ทองมาเขาไม่กิน ปาเดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวแม่ให้กิน นะ ไม่หลับไม่นอนเฝ้ารออาหารจากแม่เนี่ยฮะ รอเก็บอาหารของแม่ทองหยดของแม่ทองมาเหรอลูก นะทองหยดรอเก็บอาหารของแม่ทองมา หนูขอจองนะแม่นะ ไม่ห้ามให้ใครนะ อะไรน่ะ กำไลทองค่ะ กำไลทองของเรา สองคนนี้ เตรียมหลับแต่คนนี้ไม่ยอมหลับ เฝ้าข้างหลัง เป็นยามเฝ้าหลังบ้านเหรอลูก คอยคู่ปรับ คอยคู่ปรับใช่ไหม ค่ะกำไลทอง จับมือกันไว้นะลูกนะ จับมือกันไว้นอนจับมือกันไว้สองพี่น้องนะลูกนะ